เอาแล้วทุกคนดูเลยค่ะทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว หอยทาก เยอะมากๆเลยฝนตกออกมาเยอะมากเลย ทีเนี้ย ฝนตก วันนี้ ออกมาทั้งครอบครัวเลยนะ นี่ทุกคนดู ฝนตกออกมาทั้งครอบครัวเลย มีตัวเล็กตัวน้อยทำไงดีเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว หอยทากออกมาเต็มเลย ฝนตกพี่น้อง เยอะมากๆเลย จะให้ดูก่อนนะพี่น้อง แล้วเราจะเก็บรวมกัน มันเยอะแค่ไหนทุกคนดูเลย ตรงโคนต้น มะละกอ อันนี้เรา เอาใบไม้แห้งให้เป็นปุ๋ยนะคะทุกคน ออกมาเยอะมาก ไม่น่าเชื่อจะออกมาเยอะขนาดนี้ ตอนกลางวันก็เต็มเลย อันนี้มะละกอร่วงลงนะคะทุกคน ธรรมชาติ ดูทุกคน เป็นธรรมชาติช่วงฝนตกนะ แต่มันออกมาเยอะมากเลยทุกคน วันนี้ถ้าไล่ๆดูประมาณสามสิบกว่าตัวเนี่ย หอยทากอะไรจะมาเยอะขนาดนี้ แล้วผักเราจะไปเหลืออะไรทุกคน ในแปลงผักเราก็มีเต็มเลย พาไปดู
เหยียบ
แม่เซ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะเก็บ เก็บหอยทากนะทุกคน ก็หาไม้มาเคี่ยใส่น้ำ
ไม่ใช่พืชมันมากินผัก
ข้างในเต็มเลยทุกคน อุ้ย เบาๆ แหมนี่นะ อุ๊ยคัน เห็นแล้วก็คันพี่น้อง มันเยอะเกิน เก็บหอยทาก นี่พอข้างในนี่นี่ <laughs> ข้างต้นกล้วย ฝั่งนั้นอีกมีไหม เมื่อกี้แม่เห็นอยู่ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูทุกคน นี่ไง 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 นี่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  อุ้ยแห้งไหล ทุกคนดูนะ หอยทาก เห็นไหมวะ ส่องไฟให้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ธรรมชาตินะคะทุกคน ธรรมชาติของหอยทากเวลาฝนตกออกมาจะเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน